ไหนฮะเล็งอะฮะ
เล็งนี่
ยิง
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันยิงได้ระยะไกลอยู่นะประมาณ 5-6 เมตรเลยนะทุกคน
ระยะเมื่อกี้
พอๆกับเมื่อกี้อุ้ยแต่มันไปไกลกว่านั้นอีกทำไมอันนี้มันแห้วเนาะลองทีละอันอันนี้สีม่วง
ไม่ออก
ทำไมสีม่วงมัน
โอ้ยไกลเลยเส้นไปอีกอะ
เอ้ยเซนู้น
โอ
มัน้ดูไม่ไกลอ่ะฟิว
ย
สวัสดีค่ะจากคลิปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่น้องฟิวกับพ่อใช่ไหมไปเดินเลือกซื้อปืนฉีดน้ำกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา test ระบบกันนะคะ ว่าปืนฉีดน้ำที่เราได้มาเนี่ยยิงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เอ้ยอันไหนมันจะยิงแรงยิงไกลยิงใกล้ยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันจากที่นับนะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคนมีประมาณ 13 กระบอกด้วยกันที่ไปซื้อมาจากสำเพ็ง
อันไหนของพี่ฟิล์ม ซื้อมาฝากพี่ฟิล์มอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะว่าอันนี้
อันไหนอันนี้
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> 13อันฝากพี่ฟิล์มอันหนึ่ง
แล้วคือน้องเป็นปลาวาฬทุกคน
อันนี้ของไอ้นี่เลยนะ
โมชิ55 บาท
ใช่ครับ น่ารักดีนะ คอลเลกชันของเขาแต่ละปีนี้จะไม่เหมือนกันเลย
ปีที่แล้วเป็นไอ้นี่ไงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ใช่ปีนี้
ปีนี้มีสัตว์น้ำกับสัตว์บก
ใช่เหรอคะ
ใช่ก็ตัวข้างล่างไง
น้องฟิวไปเลือกมานะมาเดี๋ยวมาดูกัน ก็ปีนี้พี่ฟิล์มไม่ได้ไปด้วย น้องฟิวไปก็มีพ่อแม่ น้องฟิว3คน ปีก่อนโน้นพี่ฟิล์มไปน้องฟิวไม่ได้ไปเพราะน้องฟิวติดเรียนจำไม่ได้ดิ อ้าวงง
จำไม่ได้
<laughs> มาเดี๋ยวมาดูกัน มีกระบอกไหนมั่ง เอาเริ่มจากน้องฟิวก่อนเลย
อ่ะของน้องฟิวนะคะ จะเป็นกระบอกเล็กน้องจะเป็นปืนอย่างเงี้ย เป็นแบบอันเล็กๆ
อันนี้อันละเท่าไหร่นะ
อันนี้20ไหม
300
เอ้ยอันละ35 300
ใช่ค่ะ อันเนี้ย
ใช่ใช่
เคยซื้อนะของจีนอ่ะพี่ฟิล์มน้องฟิว พอมาเล่นเสร็จปุ๊บมันยิงไม่ออกเว้ยปีก่อนอ่ะ
อืม
อ๋อเออเนาะตรงนี้มันดูแตกๆเนาะ
ก็ต้องทำใจแหละ เพราะว่า ด้วยราคาของเขาอะที่มันถูกแต่มันอาจจะยิงออกก็ได้
ใช
มันเป็นดี่ไซน์ขายดีไซน์
ใช่ แต่มันน่ารักดีแหละ
เนี่ย ก็ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหม
จะบอกว่ากรอกยากมากเลยแบบเนี้ย
เออ
รูมันเล็กอะ
แต่ในราคา 35 บาทก็น่าเล่น ซื้อให้น้องๆเด็กๆตัวเล็กๆเอาไว้เล่น หรือไม่ก็โตๆอย่างพี่ฟิล์มน้องฟิวก็ได้แบบไม่อยากแบกอันใหญ่แบบนี้ไงโอ้โหยกอันนี้ไป
พก
เอ้ย
ใส่น้ำด้วยมันหนัก
แต่โตๆแบบเราเขาพกอันใหญ่แล้วเพราะว่าพกอันเล็กสู้ไม่ได้
จริงดิ
<laughs> จริง
<laughs> อ่ะสองอันนี้ราคาละ35 บาท อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน
แล้วก็มีอันที่มาจากร้านเดียวกันด้วยนะ เป็นอันนี้อยู่ในเซ็ตรวม300
ใช
จะเป็นม้าน้ำไหม
่ มันดูกองแกงไง
ม้าน้ำ
มานะมานะ
ขอแกะก่อน
<laughs> แต่มันน่ารักไง
นี่ ไม่กองแกงนะจ๊ะ ดูมีอะไรนะ ลองจับมันดูมีอะไรนะ
เฮ้ยดูดีกว่าโน้นอีกแฮะ
อันนู้นคือกลวงไงแต่อันนี้มันทึบไง
ใช่
อันนี้มันดูมีอะไร
ใส่น้ำตรงไหน
ใส่น้ำต้องตูดไหม
นี่ว่าถอดนี้วะ
เฮ้ยลองหมุนดูดิฟิล
เออ
ว้าย ใครบอกชีกองแกง นี่ มีอะไร
สองที
ดู
นะ
หมด
ใส่ง่าย
ต้องเล็งดีๆนะ
เล็งแบบ ประหยัดประหยัด
ตั้งใจเลย
ต้องโดนแน่ๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมา
อุ้ย
<laughs> นี่ชอบเหมือนของฟิ
น้ำ
ใช่
ลเลยอันนี้
คือมันต่อได้ใช่ปะ
อันนี้มันของ Free Fire ป่ะ
ใช่ ใช่ เหมือนเกมใน Free Fire หนูก็เลยซื้อมา
ต่อตรงนี้
อ่ะ แกะเอาเลย
ถือแกะ
แกะมา
แล้วปีนี้พี่ฟิล์มเล่นน้ำที่ไหน
ยังไม่รู้
ยังไม่มีแผนเหรอ
ใช่
แล้วฟิวอ่ะ
ของน้องฟิวน่าจะไปอันนั้นนะคะสยาม
สยามเขาเริ่มจัดกันอาทิตย์นี้แล้วก่อนวันสงกรานต์อีก
อ้าว
ลองก่อน
เขามีสไลเดอร์ด้วย
เอ้ย
เข้าไงอะฟิว
เอ๊ะ
อะไรอะฟิว
ไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้า
หรอ
ไม่ใช่อ้าว
เออต้องดันเขาหน่อย
อันนี้อันละ
ไม่ใส่ให้หน่อย
20 ไหม
20ใช่รู้แค่ว่าเนี่ยใส่ตรงนี้
อือฮึ
อ่ะ
ตอนนี้ข้างหน้าล่ะ
ใช่มันต้องบีบบีบดันดัน
อ่ะพี่ฟิล์มใส่หน่อยหรือให้พ่อใส่ให้เอามาเดี๋ยวพ่อใส่ให้
อันนี้มันแบบรูมันปริ
ถือให้
รูมันปริ
เนี่ยเอาไปนั้นเอาไปฉีดปลา
ได้ละ
เอ๊นี่เหมือนในเกมเลยทุกคน
เฮ้ย Free Fire
ทรงมันได้
แต่ว่าใส่น้ำยากแน่เลยด้านบนแบบนั้นอะ
เออแต่มันน่ารักนะอ่ะนี่ทรงมันได้อันนี้ Free Fire เหรอฟิล
ใช่ก็ใส่น้ำก็จะเป็นอยู่ช่วงตรงนี้
อืม
น่ารักดีโอเค
ต้องลองดูว่ามันจะแรงไหมแต่รู้สึกว่าน่าจะแรง
แล้วดูดิ 20 บาทอ่ะมัน
มันน่ารักไง
เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่รู้ดีไซน์มันได้
มันดูมีอะไร
ใช่
อ่ะต่อไปพี่ฟิล์มอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ฟิลเรื่องมาอีกแล้วหรือเปล่า
20 บาท
เออ
เฮ้ยแต่ว่าดีไซน์มันจะคล้ายๆกันเพราะว่าเปิดไอ้ตรงนี้เหมือนกันใส่นำเอ่อแกะออกมาเลย
ใช้
20 บาทอันนี้เป็นอันแรกที่เลือกมาได้มาพร้อมกับอันนี้ทุกคน
สีชมพูหวานแหวว
อันละ5 บาท
ใช่ซองกันน้ำ5 บาท
เคยเจอปะล่ะ
ยิ่งถูกลงถูกลงเนาะ
ซองกันน้ำอันละ5 บาท
ใช่
นี่ใส่ตรงตูตรงนี้
เหรียญ10 มีทอน
อุ้ยมันได้น้อยกว่า
สองทีหมด
<laughs> ได้น้อยกว่ามาน้ำอีก
อืม
<laughs> พกไปหลายๆอันเลย
อันนี้มัน 35อันนี้ 20
ใช่
อืม
แน่น
ทรงมันเป็นไงพี่
อ่า เดี๋ยวนี้ต้องหมุนดีๆก่อน
สามหัวเหรอ
หมุนหรือหลุดเอาดี
อ๋อไม่ใช่
ไม่เมื่อกี้มันกลับฝั่ง
ๆอ๋อ
มันหลอกว่าสามหัวแต่จริงมีหัวเดียว
แต่มีหัวเดียว ก็ได้อยู่
<laughs> โหที่ใส่น้ำแค่นี้จะมาออกทีสามรูก็เรียบร้อยสองทีหมด
ต่อมาเรามาตระกูลนี้ดีกว่าตระกูลชักยิงมีทั้งหมด1
ชักยิง
2 3 4 5
ไอ้พวกนี้แรงนะบอกให้แล้วมันใช้ดีจริง
คือเรา ซื้อมาเพราะว่าเราจะไปแบบไปนั่งรถเล่นไงแล้วพอดึงจากแบบถังมาปุ๊บยิงเลย
ไหนขอดูพี่เฟรม
ประสบการณ์จากปีก่อน
เอ
เนี่ยชักยิงเนี่ยเพราะว่าจบสุดแล้วนะ
๊
แบบว่า
ก็มีสีเขียวที่เป็นทรงเหมือนปืนด้ามจับเป็นปืน
ใช่แล้วก็เป็น
สีเหลืองนีออนด้ามจับสีฟ้า
สีฟ้า เหมือนเป่าอันนั้นนะทุกคนเป่าลูกโป่งอ่ะ
เอออันนี้เป็นทรงดาบอันนี้ด้ามเป็นดาบสีเขียว
อือหือ
ตรงนี้เป็นสีม่วง
ลองแกะมาดูพี่ฟิล์ม
อันนี้สีฟ้า
จริงๆเพราะว่าชักยิงอ่ะจบสุดแล้วนะฟิล
ใช่แต่ว่ามันต้องเป็นแบบสำหรับคนที่มีถังพกถังอะไรเงี้ย
อืมปีนี้เราก็เอาอย่างนี้แหละไปถ้าอยู่ในรถนะ
ใช่ นี่แล้วก็มีแบบปืนสองหัว
เฮ้ย
อันเนี้ยแรง
บ้าโอ้
อันนี้หนูว่า
อย่าบอกนะว่าปีนี้นั่งท้ายกระบะเล่นกันอีกแล้ว
ใช
ใช่
่ อ่ะนี่ของฝั่งพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มถ้าสองหัวต้องทำไงจับสองอัน
เฮ้ยมันได้นะทุกคน
เออต้องอย่างนั้นไวไงตอนสูบน้ำอ่ะ
แต่คืออาจจะเปลืองน้ำ
ดันปูดเลยใช่ฟิล
ใช่แต่อาจจะเปลืองน้ำนิดนึงเพราะมันต้องแบบสูบเข้าสูบออกสูบเข้าสูบออก
เออ
นี่
เอ้ยแต่ก็โอเค
อันดาบนี่ก็ง่ายดีนะดูนะสีชมพูอ่ะ
มันเหมือนไอ้นี่เลยอะสตาร์วอล
เออสีมันเรืองแสงใช่ไหม
จำไม่ได้ว่าอันประมาณเท่าไหร่
แต่ถ้าราคาปีก่อนอะ 20 ป่ะ
อันเนี้ย 100ไอ้พวกเนี้ยอันละ 50
อ๋อ50หรอ
ใช่
50 60
โดยประมาณนะจำราคาไม่ได้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันทุกคน
ด้วยอะไร 20 30
แล้วก็อันเล็กของพี่ฟิล์มลองแกะดู
โมชิโมช
อันเนี้ยน่ารักนะมันคือปลาวาฬปะ
ิ ใช่ ปลาวาฬเพชฌฆาตหรือเปล่าไม่รู้มั่ว นี่อันนี้คือน้องจะประกอบเป็นสองท่อนด้านข้างมีวิธีประกอบนะคะทุกคน เออ
แก้วน่ะ55 บาท55 บาทหรือจะซื้อ20
เออเดี๋ยวต้องมาลองดูนะ55ปะทะ20 บาทอะไรอย่างงี้
ใส่น้ำตรงนี้
อ๋อแล้วหมุนเข้าไปเหรอแต่มันน่ารักไง
อ่าใช่
แต่เหมือนปีก่อนเราซื้อนี้มาแล้วมันจะแบบกดไม่ค่อยออกไหม
เออ เออ
อ่ะหัก <laughs> ดังแก๊กเฮ้ยแต่มันน่ารักนะทุกคนอ๋อน้ำอยู่ข้างล่าง
ตามันแบวอะ
ใช่นะอย่างนี้
เออดีไซน์ดี
ข้างบนมันเป็นที่ใส่น้ำ
ใช่น่ารักดีนะครับ 55 บาท
หนูว่ามันน่าจะใส่ได้แบบทั้งอันตรงเนี้ยเนี่ยแล้วมันจะไหลลงมาข้างล่างไหม
เอออาจจะ
เป็นไปได้ทุกคนอุ๊ยทำไมอันนี้มัน
หลุดมันหลุดเออแค่นี้
20 บาทแล้วอย่าไปซีเร
เอออย่าไปซีเรียสีกับมัน
ยส
คามือ
มาต่อไปกระบอกนี้กี่ร้อยไม่รู้จำไม่ได้ละ
160ค่ะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ 180
ใช่ไหมอันเนี้ยนะอันเนี้ยสวย แต่จริงๆอะพ่อชอบสีเขียวนะพ่อแอบชอบสีเขียว
เออ
หนูชอบสีนี้
งั้นเดี๋ยวหนูยืมกับคอนโดแล้วกันอันเนี้ย
เออ
อะไร
<laughs>
<laughs>
นี่อันนี้นะคะทุกคนจะเป็น CH 2175อันนี้มันเอาออกยังไงอะ
เขากันไว้ไม่ให้มันกดไงลูกต้องดันออกค่ะ
เออใส่น้ำตรงนี้
เดี๋ยวพ่อดูให้
จบ
อ่ะนี่เลยมันชักยิงยังไงคะน้องฟิล
เฮ้ย อันนี้เหมือนแรงดันมันป้าแล้วค่อยกดอ่ะ
ใช่
เหมือนสูบไว้ก่อนปะ
ใช่ปึ๊ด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 เลย
แล้วก็ปูดปูดไหนดูตรงที่ใส่น้ำน้ำอย่าบอกนะใส่ได้แค่ตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่เต็มกระบอกเลย
อ๋อตกใจนึกว่าใส่ได้แค่
มันไหล
โอ้ยแต่อันนี้
ตรงนี้
น่าจะเต็มกระบอก
มันสวยไงอันนี้มันสวยไงพกไปก็คือเท่อะฟิล
ใช่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินข้างในเหมือนจะมีอะไรด้วยสลิงซัมติง
ใช่แต่เหมือนปีนี้พวกงานใหญ่ๆเขาจะฮิตแบบว่าพวกปืนที่มันชาร์จเหมือนที่เราเคยซื้อเมื่อก่อนอ่ะเออ
อ๋อปืนไฟฟ้า
ใช่ที่มันแบบแรงดันเยอะๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ราคามันไม่แพงมากนะปืนไฟฟ้า 300-400นะฟิลนะไปเดินดูกัน
ใช่ แต่ถ้าแบตหมดก็คือจบเลย
ใช
เพราะว่าต่างชาติเขาชอบพกมาเล่นกันแล้ว
่
ต่างชาติเขาชอบพกแบบสะพายกระเป๋าข้างหลังแล้วก็ดูดน้ำมาแล้วก็ฉีดอย่างเงี้ย
คนไทย
ที่เห็นเขาเล่นกัน ส่วนอันนี้เราได้มา180 บาท
อันนี้ต้องชักยิงได้เลยเพราะว่าตรงกดมันเป็นแบบล็อกนะ
ใช่ ใช่
เสียงเหมือนไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
โอ้ยฟิล
แต่อันนี้มันมีอะไรไหมแถวนี้
เป็นศูนย์หน้าค่ะไม่มีค่ะนั่นก็คือใส่น้ำปุ๊บดันปืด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 เลย
detail
ใช่แล้วก็ใส่น้ำข้างบนเหมือนฟิลน่าจะเต็มกระบอกเหมือนกัน
น่าจะแบบทั้งตรงเนี้ย
อืม
อืมใช่ครับ
การไป ลุยลองทีละอันเลยตั้งแต่ไซส์เล็กไปใหญ่
ไปเดี๋ยวไป test กันดีกว่านะครับว่าปืนฉีดน้ำปีนี้นะครับจะที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะยิงได้จริงแล้วก็ไกลขนาดไหน
กี่อัน
ใช่เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่งบ1แบงค์เขียว
ไปจนถึงหลักร้อย
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนจะ ยิงไกลสุด
เฮ้ยแต่ปีนี้มีความรู้สึกว่าที่สำเพ็งอ่ะปืนฉีดน้ำราคาไม่แรง
ได้
ใช่
แล้วก็ดีไซน์ออกมาแบบสวยเนี่ยเหมือนอย่างที่ฟิล์มจับอยู่อันนี้180 บาทเองครับทุกคน
อืม
ดีไซน์ดีมากและสวยมากนะครับแล้วอันใหญ่แล้วที่น้องฟิวถืออยู่อ่ะอันเนี้ย
160ค่ะ
เนี่ยดูเลยปีก่อนๆก็เห็นนะแต่ว่าราคามันอาจจะสูงแต่ปีเนี้ย
มันประมาณ200กว่าไงปีนี้มันลด
แต่ปีเนี้ย ราคาแบบโหจับต้องได้ครับทุกคน ซื้อหมดเนี่ยโหยังจ่ายไม่เยอะเองเนาะปกติหมดนี่โอ้โหหมดเป็นพันเลยนะ
ใช่ มาไม่พูดเยอะแล้วทุก
เดี๋ยวเรา
ไป
คน
ไปลองดีกว่า
เดี๋ยวไป test กัน เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา test ตั้งแต่อันเล็กๆก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหฟิลเมื่อไหร่จะเข้าอ่ะ ฮะ
คือมันต้องกดลงไปเหรอ
ไม่ดิหนูต้องเอามือปาดมันจะมีไอ้นี่อยู่ฟองอากาศเห็นเปล่า เนี่ยต้องเอามือนั่นแหละก็บอกแล้วว่าเติมหนเดียวยิงแล้วก็เลิกเลยอ่ะเพราะกรอกน้ำยากมากต้องไม่เอาสายยางมาจ่อหรือเปล่า
เออ นี่ได้อยู่อันนี้ ชึบเรา
<laughs> เดี๋ยวเรามา test อันเล็กก่อนทุกคนเดี๋ยวขอตัวเติมน้ำก่อน
ก็คือ จากที่แดดเปรี้ยงๆอ่ะกว่าจะเติมเสร็จก็คือแดดหุบ
ใช่
ขอลอง
น้ำเข้าป่ะฟิล
ขอลองหน่อยนะ
<laughs>
หมดแล้วนะ
เอ้ย
เอ
เอ้ยไกล้อยู
ยมาว่ะมา
่
บ้าอันไหนเติมเสร็จแล้วไป
ว่ะ
test ก่อนไปไม่เป็นไป
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็กรอกน้ำได้แล้วนะเดี๋ยวมาดูปืนคู่ของน้องฟิวก่อน
ใช่
ม่วงกับน้ำเงินนะครับ
เหมือนอันนั้นเลยอูซี่ใน Free Fire
ใช่อะฮะ
ใช่
มาเดี๋ยวรอดูอูซี่หน่อย
นี่จ้ะ
ไว้
ทำไมอันนี้มันแห้วเนาะลองทีละอันอันนี้สีม่วง
ไม่ออก
ทำไมสีม่วงมันเอ๊ะ
เดี๋ยวขอดึงหัวจุกมันออกก่อนอ่ะยิงดู
เหมือนป๊อกกี้อ่ะเหมือนป๊อกกี้พรมน้ำเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่มันก็ไกลอยู่นะ
ระยะใกล้ระยะใกล้
ก็ถือว่าออก
อ่ะเผาขนก็เรียกเผาขนใน
ต่อมาสีนี้
สีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงินน้องฟิวเป็นไง
เฮ้ยอันนี้ออกมาเป็น
เลยเส้นเลยเส้น
เฮ้ยอันนี้ยิงดีอยู่เพราะว่ามันอยู่ที่การประกอบแหละ
ระยะ1 เมตรได้อยู่
อันนี้เป็นแบบระยะประชิด
ไหนฮะ
30 เซน
พุดปิดพุดปิด
อันนี้แบบเลยไปหน่อย ได้อยู่
<laughs> ถึงไหนอยู่ประมาณไหนฮะอยู่ประมาณนี้
อันเส้นนั้นอ่ะ
เนี่ยประมาณ3 เมตรได้อยู่อ่ะยิง
อันนี้อยู่ในช่วงเส้น
เมตรหนึ่ง
อันนี้เลยเส้น
<laughs> ฟิวบอก3 อัน 100นะครับ
ไม่ไหวเลย
อันนี้มันรวมกันใช่ไหม300
ไปตาม อันเนี้ยไปตามราคานะ2อันเนี้ย
อันนี้อีกอันนึงค่ะ 300
เอาดูสีชมพูก่อนสีชมพู
อ่ะฟิล
สีชมพู20
ไหนคะ20 บาทเป็นไง
คือจริงๆมันจะมีใช่พังแล้วทุกคนฮะ
หัวหลุดไปละ อ่ะ 20 บาทไม่ออกเฮ้ยออก
ไม่เอ้ยอ๋อแต่แค่มันเอาน้ำมาก่อน
ออก
อ่ะยิง
อู้ไกลมาก
อุ้ยอันนี้ไปได้ถึงประมาณ6 เมตรเลย20 บาท
เอ้ย
ทุกคนมันไปนู่นเลยอ่ะ
เกือบเส้นนู้นเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อยืนให้ยิงเดี๋ยวเมื่อกี้ฟิลยิงมาถึงนี่ใช่ป่ะ อ่ะ โอ้
เอ้ยได้อยู่
ประมาณ 5-6 เมตรอะกระบอกเนี่ย20 บาทคุ้ม
คุ้มกว่า35อีกอ่ะ
เอ้ย20 บาทยิงได้ไกลกว่า35 บาท
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาลองดู
แต่ว่าน้ำหมดแล้ว
ก็มันใส่ได้นิดเดียวไง
ได้แค่นั้น
อ่ะต่อไป Free Fire ปืน Free Fire
ปืน Free Fire
อันนี้ 20 บาทใช่ไหมคะ
จึก ใช่ค่ะ ประกอบเอง
ลองยิงอ่ะ
นี่ต้องทำท่าจับได้
ไหนฮะเล็งอะฮะ
เล็ง
ยิง
เอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
อันนี้มันยิงได้ระยะไกลอยู่นะประมาณ 5-6 เมตรเลยนะทุกคน
ระยะเมื่อกี้
พอๆกับเมื่อกี้อุ้ยแต่มันไปไกลกว่านั้นอีก
โอ้ยไปยันเส้นโน่นเลยอ่ะเอ้ยอันนี้คุ้ม20 บาท
ประเด็นข้อเสียคือน้ำน้อย
เออ
ใส่ยาก
อืม
แต่ยิงได้จริง
ลองระยะใกล้ๆแรงไหม โอ้แรงนะ
หุย เฮ้ยยิงดีฟิว
น้ำดี
อันเนี้ยพกไปอ่ะเอาไว้แบบยามฉุกเฉิน
เออได้อยู่
ยิงโอ้โหโอ้โห
อันนี้ดีอันนี้ดี
เดี๋ยวเรามาดูของพี่ฟิล์มอันนี้35 บาท
เออนี่น้องเป็นมาน้ำ
อ่ะฮะ
เอ้ยได้
อยู่ในเซ็ต 3,100
ไหน เอ้ยก็ไปอยู่นะ
เอ้ยระยะ 6 เมตร5-6 เมตรได้อยู่
อันนี้ยืนนั่นเลยสัก5 เมตร 4-5 เมตรไป
ได้แต่ว่าน้ำออกน้อย
เอ้ยอันเนี้ยแบบได้ทำให้เขารู้ว่าอ๋อเอ้ยฝนตกหรือเปล่าหรือนกเยี่ยวใส่อะไรอย่างนี้
เออ เฮ้ย <laughs>
<laughs>
อ่ะอันนี้คืออยู่ในเซ็ตกับปืนคู่แรกใช่ไหม
อันเนี้ย โอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้
ใช่
55 บาท
เดี๋ยวมาดู55 บาทกันทุกคน
อันนี้แบบมีแบรนด์
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ยิงดี
เฮ้ย
แต่ท่าทางจะเมื่อยนิ้วนะดูจากการลั่นไกอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยแต่มันใส่น้ำง่ายเพราะว่าถอดเอาตัวปลาออกมาใส่น้ำ
คุ้มอยู่นะ55 บาทใช่ไหมครับพี่ฟิล์ม
ใช่55 บาทแต่มันเมื่อยเพราะว่ามันติดชิดกับตัวเนี้ยนี่แหละ
นี่ ใช่ครับแต่ว่าดีไซน์ดีพกไปไหนก็น่ารัก
เฮ้ย เน้นมีไม่เน้นใช้งาน
นี่เน้นใช้งานอยู่นี่
เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่100 กว่าบาท
180 บาท
180
มาลองดูค่ะ
อันนี้กดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
1 2
โอ
เอ้ย
้ฟิว
เส้นนู้น
โอ้ไกลเลยเส้นไปอีกอ่ะ
เอ้ยเส้นนู้นเส้นนู้นเส้นนู้น
โอ้
แต่เมื่อยอ่ะ
จริงดิ
มันแบบมันกดแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
เพราะเราไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนแรงดันไง
อ๋อไปใช้แบบโชกเอา
ใช่
ใช่
ขอดูค่ะน้องฟิว เอาใหม่ขออีกทีนึง <laughs> กัดฟัน
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย
อันนี้เหนื่อยเลยนะได้กล้ามเลยอ่ะ
หนักไหมคะอันนี้
คือจับไปอ่ะไม่ได้หนักแต่เมื่อยตอนชักนี่แหละ
ไม่ขอเล่นมั่ง
พ่อลองเมื่อยอยู่นะ
มา
แต่ว่าอันนี้ใส่น้ำไม่เต็มนะอันนี้ใส่น้ำรอบเดียวนิดเดียว
เมื่อยอยู่นะ
อุ้ย
โอ้โหมันชักยิงอะแล้ว
เออ
ใช่มันเมื่อยเอ้ย
มันเมื่อย อะไรอย่างงี้
แต่แรงมันได้อยู่นะ
เนี่ยโห
ซูเปอร์ชูเตอร์นี่
มันต้องแบบเปลี่ยนด้านอะโอ้โหฟิว
แต่ก็เมื่อยอยู่ดีไปนู่นเลยอะ
นี่ดู หนูถ่ายมุมนี้ดู นี่ครับทุกคน ใช้แบบระบบชักยิงไม่ซับซ้อนอันนี้ถือว่าดี
ใช่ ถ้าใครแบบเล่นกล้ามน่าจะชอบ
แต่ไม่แน่มันอาจจะมีเนี่ยให้เอาเชือกมา
ใช่ครับ สายสะพายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันอาจจะได้อยู่นะอุ้ยร้อน
เฮ้ยอีกอันหนึ่งสีชมพูฟิววางทิ้งไว้เมื่อกี้
คือมันน้ำไหลออกอ่ะ
มันไหลออก
อ่ะเอามาดูก่อนเร็ว
แป๊กเลยว่ะทุกคน
ยังไม่ทันอะไรเลยเสียแล้ววะ
ใส่น้ำไปแล้วมันออกตรงรูเนี้ย
ไหนฮะอ่ะลองใส่มาอีกทีหนึ่ง หูอะไรอ่ะ
ลองใส่น้ำปุ๊บพังปั๊บ
หูแล้วสวยสวยแล้วเสียคืออะไรก่อน
จริง
เสียใจมาก
แล้วในน้ำออกสองรูด้วยนะถ้าดูจากอันเนี้ย
เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับ
ดูแค่นี้อะ
ว้ายรั่ว อ่ะลองยิงดูลองยิงดู
โอ้โหออกหลังออกหน้าออกหมดเลย
ยังไม่
ไม่ออกน้ำหมดแล้ว
ออก มันออกตรงนี้ไงเนี่ยมันรั่วออกทุกคนโอ้ซีนมาไม่ดี
ห้อยเฮ้ยแห้ว
เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้จบเลยอันนี้ใช้ไม่ได้160กว่าบาทนะครับ
อุตส่าห์คาดหวัง
อุตส่าห์เตรียมเอาวันนี้ไปเล่น
โห
งั้นอันนี้อาจจะมีหวัง
<laughs> พังแล้วฟิว อ่ะวางไว้เถอะโอ้เสียดายทุกคนเสียเงินทิ้งเลยอ่ะแบบโอ้โหฟิวบอกอันนี้มันสวยมากไม่เป็นไรเดี๋ยวพกอันเล็กๆไปก็ได้เดี๋ยวมาดูชักยิงอันพวกนี้ก่อนมา
เอาแบบตระกูลเดียวกันก่อนเอาแบบปืนนะเนี่ย
มาโอ้พี่ฟิวบอกเล่นคู่ฟิว มาทีละคนเลยลองดูอันไหน ไปได้ไกลกว่าน้องฟิวก่อนเลย
อันนี้แบบเดียวกันค่ะแบบปืน
มาลองดันดูครับฟิว
หนึ่งสอง
เรา
หนึ่งสอง
หูยอันเนี้ยไกลจริงแล้วคุ้มด้วย
ประมาณเกือบเส้นฝั่งนู้นอยู่ตรงกลาง
ใช่อ่ะมันไกลมันไกล
แต่ว่าดันเมื่อยอยู่ ดันตอนปล่อยน้ำ
อันเนี้ยคุ้มนะ
เหมาะสำหรับคนที่เล่นบนรถนะคะทุกคนยิงแบบคันอื่น
ใช่ ไปอุ้ย
โอ
โอ้โห
้
ยิง3ทีอะแรงหมด
อันเนี้ยคุ้ม
อารมณ์เหมือนเฮือกสุดท้าย
อ่ะอันต่อไปมาดูกันอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
นี่ของฟิล์มเป็นอันนี้
คุ้มจริงในราคา 50 บาท มาลองดู
เป็นแบบดาบ
อ่ะลองยิงดูอ่ะพี่ฟิล์ม
ฟิล์มว่าถ้าจับแบบปืนมันอาจจะดูถนัดกว่าเพราะนี่มันจับแนวตรง
ใช่ไหม โอ้โห โชกปากเบี้ยวเลย
โอ้ยแต่มันไปถึงเส้นนู้นแล้วนะ
อ่ะน้องฟิวโอ้โห
โอ้ยของฟิลสองอัน
แบบเต็มแม็ก
เต็มแม็กเลยไป โอ
มัน้ดูไม่ไกลอ่ะฟิล
ย
อันนี้ไปไม่ถึง
อันนี้ไปไม่ไกลแต่ว่ามันได้น้ำเยอะ
โอ้ย มันได้ 2ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
แล้วโอ้ย
เฮ้ยอันเนี้ยมันใช้แรงเยอะไงแต่ถ้าสูบเดียวอ่ะมันจะแบบเล่นง่ายหน่อยโอ้โหพี่ฟิล์มบอก
ใช่
สนุกสนานเลยนะครับ
แล้วมันยิงขึ้นสูงได้นะถ้านับแบบแนว
เอ้ยเพราะว่าที่รีวิวทั้งหมดนะ
อันเนี้ย work สุด
อันเนี้ย work สุดละแล้วก็ใช้งานง่ายไม่ต้องเติมน้ำยากแค่ดูดออกมาก็ใช้ได้แล้ว
ไปละ แบบใครที่เล่นเป็นแหล่งอ่ะอันเนี้ยเข้าท่า
ฮะระวังโดนพี่เขานะโอ้โห ไปยันโน้นเนี่ยทุกคน อ่ะหลบรถเนี่ยฮะ เฮ้ยแต่ถ้าถามพ่อนะพ่อชอบพวกเนี้ยเพราะว่ามันง่ายสะดวกสบาย
ไม่แต่ปีที่แล้วเราก็มองว่าอันนี้ดีสุดเหมือนกัน
ใช่ไหม
เออ
ใช่มันเหมาะสำหรับคนเล่นเป็นหลักเป็นแหล่งมากกว่า
ชักยิงอะนะ
เป็นหลักเป็นแหล่งก็คืออยู่กับที่
อืม
ใช่แบบคนที่มีอ่างติดตัวอะไรเงี้ย
ใช่ อ๋อถ้าไม่งั้นน้องฟิวก็ต้องมีแบบปืนพกอันเล็กๆไปอันหนึ่ง
ใช่
แต่เราก็ต้องไปขอเติมน้ำเขาอยู่ดี
เนาะ ใช่ครับพกน้ำขวดเป็นไงเติมเทียนนิดเทียนหน่อยพุดปิดพุดปิด
ถูกต้องสะอาดด้วย
เออ
ไม่งั้นต้องเออซื้อขวดน้ำแบบขวดลิตรอะไม่รู้หัวมันจะจุ่มลงไปได้ไหมถ้าจุ่มลงไปแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยไง
ดึงเลย
อืมใช่โอเคก็วันนี้นะครับมารีวิวปืนฉีดน้ำที่เราไปซื้อกันมานะครับ
เออ
ค่ะ
น้องๆก็ดูแล้วว่าไหนน่าใช้ยังไงนะครับก็ไปลองดูกันละกันนะครับถ้าถามพ่อนะที่ชอบสุดก็คือแบบนี้แล้วฟิล์มอ่ะ
อันเนี้ยแหละ
แล้วฟิลอ่ะ
ปืน Free Fire กับอันนี้
Free Fire เล็กอะนะ
ใช่
ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับทุกคน
ใช
ถูกต้อง
่
แล้วน้องๆนะครับสงกรานต์นี้ไปเล่นน้ำที่ไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย